พิกุลนะคะ จะมาเจอกับทุกคนแล้วค่ะ ปี่แก้วนางหงส์ on air วันนี้คืนแรกนะเอ้ย คืนนี้วันแรก
เออตื่นเต้นขนาดไหนอะ
<laughs> รวนเลย ตื่นเต้นมากเลยค่ะ คือด้วยความที่เรื่องนี้คือถ่ายมาก็ค่อนข้างนานค่ะ แล้วก็บทยากมากด้วยค่ะ ก็อยากจะให้ทุกๆคนแบบมาดูกัน นอกจากจะเป็นแบบเรื่องความรักอะไรต่างๆ จะมีเรื่องศิลปะวัฒนธรรม มีเรื่องเกี่ยวกับดนตรีการเป่าปี่หรือว่าวัฒนธรรมการใช้ชีวิตความเป็นอยู่อะไรอย่างนี้ด้วย
ถือว่าเป็นอีกเรื่องที่พลิก character เราไปเลย
ก็เป็นอีกเรื่องที่พลิกค่ะ คือเรื่องเนี้ยเบลเล่น เหมือนพัฒนาการตัวละครเยอะมากอะค่ะ จากที่เหมือนตอนแรกก็ เป็นแบบใสๆโดนทำร้ายจนสุดท้ายก็คือแบบฆ่าตัวตายแล้วก็รอคอยวันจะแก้แค้นเหมือนเล่นละครหลายเรื่องในเรื่องเดียวค่ะ
อืม ค่ะ
ก็ ดีค่ะ อยากให้ทุกคนได้ดูกัน
เออใน part ที่เราไลฟ์กลัวคนจะเกลียดไหมฮะ กลัวจะมีแบบโอ้โหทำไมไลฟ์ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
คือก็ไม่ได้กลัวค่ะ แต่ว่ากลัวคนจะแบบว่าหงุดหงิดมากกว่าว่าโอ๊ยทำไมแบบอารมณ์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเดี๋ยวก็รักเดี๋ยวก็แค้นเดี๋ยวก็คิดถึงเขานั่งร้องไห้เสียใจสุดท้ายจะไปแบบทำร้ายเขาอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออเป็นผีไบโพล่าเนาะ
ใช่
ถูกไหม
จริงๆคือในซีนหนึ่งนี้จะแบบเปลี่ยนอารมณ์เยอะมากค่ะก็เล่นยากค่ะ
เออเออ เอออ่ะฝากหน่อยคืนนี้ตอนแรก
ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ ปี่แก้วนางหงส์ค่ะ วันนี้วันฮาโลวีนพอดีก็อย่าลืมดูละครปี่แก้วนางหงส์ได้นะคะ
มันจะเอาไม่
เจอกับผีพิกุลนี้ตั้งแต่เบรกแรกเลยค่ะ
เออ
อ่าไปญี่ปุ่นอันนี้คือทำงานหรือว่ายังไงคะ
อ่ะเพิ่งไปญี่ปุ่นมาเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ไปทำงานด้วยค่ะ แล้วก็อยู่เที่ยวต่อด้วยนิดนึงค่ะ
ถือว่าได้ชาร์จแบตไปในตัว
ก็ได้อยู่ได้ค่ะ
แต่เป็นปีที่เหมือนเบลก็ได้ไป
เดินทางเยอะมาก ปีนี้เดินทางเยอะมากๆเลยค่ะ แต่ว่าทริปนี้ก็โชคดีที่อย่างนั้นก็ได้อยู่ต่อได้แบบว่า relax นิดนึงค่ะ แต่การทำงานเนี่ยก็เหมือนไปเที่ยวในตัวด้วยแหละ ก็คือเที่ยวแบบทำงาน
อืมมีออนเซ็นด้วยคนแบบว่าโอ้แซวเซ็กซี่อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ไม่เห็นจะเห็นอะไรเลย เห็นแต่มวยผม
เห็นไล่เห็นไล่เห็นไล่
จินตนาการไง
เออ
ก็ไปเมืองนิโก้ค่ะ แล้วเมืองนั้นคือดังออนเซ็นแล้วก็คือเหมือนทางลูกค้าเขาจองออนเซ็นส่วนตัวให้ค่ะ
เออ อื
ก็เลยค่อนข้างสะดวกค่ะ
ม ทำไมถึงเลิกถ่ายแค่นั้นเนี่ยหรือ crop ออกไหมหรือไง
โอ้โหก็
มันลงกว่านี้อีกได้ไหมเห็นแผ่นหลังหน่อยอย่างเงี้ยได้ไหม
อย่าเลยมันจะแบบว่าไม่งามหรือเปล่า
เออมี
ไม่มีอะไรให้ดูหรอก
อันนี้คือเราเบรกตัวเองหรือว่าอาจจะมีคนเบรกไว้อะไรอย่างนี้ไหมคะ
เบรกตัวเองค่ะ
คือไม่ได้มีกองเซ็นเซอร์ว่าเอ้ยเบลแค่นี้พออะไร
ไม่มีค่ะเพราะแบบว่าคือเบลก็อยากจะลงให้เห็นแค่บรรยากาศอะไรเฉยๆแต่ไม่ได้แบบว่ากะจะอยากให้เห็นอะไร
อืม เออ
ค่ะ
พี่เวียเขาเห็นแล้วเขาว่าไงบ้าง
ต้องบอกเขาไหมคะว่าแบบจะลงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ได้บอกใครเลยลงเลยไม่บอกผู้จัดการด้วยกลัวโดนเบรก
อืม เออ แล้วพี่เวียเขาเห็นเขาว่าไหม
ไม่ว่าค่ะไม่ได้พูดถึงด้วย
จริงเหรอเขาค่อนข้างที่จะห่วงเราเหมือนกันนะ ก่อนหน้านี้
เออแต่เบลว่าคือเหมือนภาพนั้นก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้เห็นอะไรอะค่ะ
เพราะแต่ว่าโดยปกติภาพของเราเขาก็จะเข้ามาแซวแต่ภาพนี้ดูแบบเออ
อืม เฉ
เออ
ยๆหรือว่า
ดูเขาแบบ
หายไปอย่างเงี้ยเหรอ
ตึงหรือเปล่าหรือว่างอนหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่นะคะไม่ได้พูดถึงค่ะอาจจะงานยุ่งอาจจะไม่เห็นค่ะ
เออ
แต่จริงๆเราก็ค่อนข้างระวังในการลงโซเชียลอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเบล
ระวังค่อนข้างมากเหมือนกันค่ะคือถึงว่าจะแบบทำงานหรืออะไรอย่างเงี้ยก็จะพยายามดูไม่ให้มันแบบเกินงาม เรื่องแบบความโป๊อะไรอย่างเงี้ยคือซีเรียสมากค่ะ
อืมอืม
คือซีเรียสที่ตัวเราหรือว่าซีเรียสที่คนรอบข้าง
ก็ตัวเราเองด้วยค่ะแล้วก็คุณแม่ด้วยค่ะคุณแม่ก็จะ แบบว่าเป็นห่วงในเรื่องนี้ค่อนข้างมากค่ะ
แต่แค่นี้คุณแม่โอเคใช่ไหมคะตอนนี้
อืม
แม่โอเค
เออแสดงว่าถ้ามีอะไรแบบเซ็กซี่เซ็กซี่ก็คือเราจะข้ามไว้ก่อนผ่านไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยป่ะเรื่องชุดเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะก็คือถ้าเป็น บางทีก็ปรึกษาคุณแม่บ้างค่ะว่าเอออันนี้มันจะแบบมากเกินไปหรือเปล่าก็กลัวคุณแม่จะไม่สบายใจ
อืม อืม
อย่าง limit ของเบลได้ประมาณไหน
อืม
อย่างเวลาลงโซเชียลอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ก็ถ้าเป็นแบบออกแนวสปอร์ตหรือชุดออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยคือเบลโอเคเพราะว่าคือเหมือนจุดประสงค์ก็คือก็อยากเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนด้วยเพราะเบลก็แบบเป็นเด็กอ้วนมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็น่าจะประมาณนั้นแต่ว่าถ้าถึงขั้นแบบว่า เซ็กซี่มากเบลก็ไม่ไหวค่ะ
คือบิกินี่ไม่ได้เห็นแน่นอนแต่ตอนนี้
ใช่ค่ะ
มีติดต่อมาบ้างไหมครับผมแบบว่า
เออ
summer ต่อไปอะไรอย่างเงี้ยแนวเนี้ยอะไร
เออ คิดว่าไม่มีนะคะ
อืม
แต่เคยมีติดต่อมาไหมอ่ะ
ค่ะ เคยมีค่ะก็เคยมีนานแล้วค่ะแต่ว่าเบลก็บอกว่าแบบเออเบลไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่คือเบลไม่ถนัดค่ะ
อืม
คือแปลว่าเบลปฏิเสธแน่นอนถ้าเป็นแบบว่าบิกินี่ชุดว่ายน้ำอะไรแบบนี้
คือถ้าเป็นแบบชุดว่ายน้ำจ๋าเลยก็คงจะคือทำไม่เป็นอ่ะมันโพสไม่เป็นนะคะ
อันนี้รับชุดไทยไปก่อนใช่ไหม
ชุดไทยละกัน
อะไรอย่างไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ยเราใส่ไหมบิกินี่วันพีซหรืออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ก็ใส่บ้างค่ะแต่ว่าก็จะใช่ก็จะไม่ได้ถ่ายลงขนาดนั้นหรือว่าคือถ้าเห็นเบลอเบลอไกลๆอะไรอย่างเงี้ยถึงจะโอเค
จะไม่ เออเห็นว่าปลายปีเดี๋ยวมี plan ไปเที่ยวด้วยกับพี่เวียป่ะคะมีไหมปลายปี
อายตัวเอง ไปเที่ยวกัน อันนี้ก็ยังดูดูเวลาอยู่ค่ะแต่ก็กรงกรรมใกล้ปิดกล้องแล้วจะยังพอมีเวลาบ้างแล้วค่ะ
คือจะไปเป็นพักผ่อนกับครอบครัวคุณแม่หรือว่ายังไง
เออที่แน่ๆก็จะมีเป็น outing กับแก๊งนักแสดงที่อยู่สังกัดเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนสิ้นปีอันนั้นมีอยู่แล้วค่ะแต่ว่าก็อาจจะมีทริปอื่นๆอีก
อืม อืม
เขามีชวนไหมคะเพราะว่าเหมือนเขาก็พูดออกสื่อว่าเออแบบช่วงปลายปีถ้าว่าง
เออจะ
อยากจะไป
ก็ อยากไปด้วยกันเขามีมาชวนเราไหมอะไร
อะไร
ก็ชวนชวนอยู่ค่ะกำลังดูดูอยู่ว่าเวลาจะว่างตรงกันไหม
อืมอย่างถ้าไปนี่ต้องไปรวมเป็นแพ็คแก๊งเพื่อนด้วยไหมคะหรือว่าไปกันสองคน
ค่ะ อันนี้ก็ยังไม่ได้แบบ ไม่ได้กำหนดหรืออะไรขนาดนั้นค่ะยังไม่รู้วันด้วย
เออ แต่ส่วนตัวเราคิดว่ามันจะเกิดขึ้นไหมมันจะมีทริปแบบนี้เกิดขึ้นไหม
มันดูยากขนาดนั้นเลยใช่ไหม
เออ
ดูแบบว่าคิวไม่ได้กันสักทีเออ
คิวอาจจะไม่ตรงกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็ก็น่าจะเกิดขึ้นนะคะ
เออ
จะไปอเมริกาหาคุณแม่เขาไหมคะ
ค่ะ โหถ้าอเมริกานี่น่าจะยากค่ะ
อืมอืม
อาจจะหาวันที่ว่างติดติดกันไม่ค่อยได้
อืม
โอเคไหม
โอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ